สวัสดีทุกคน คือตอนนี้ Brookhaven อัปเดตแล้ว ก็นั่นแหละทุกคน Brookhaven เนี่ยส่วนมากจะอัปเดตทุกวันศุกร์ซึ่งอัปเดตใหม่ในครั้งนี้นี่เลย ก็ขึ้นโชว์รูปมาตรงด้านข้างตรงนี้ เขาก็บอกอยู่นะว่าอัปเดต New House แต่ว่าบ้านหลังเนี้ยมีความพิเศษตรงที่ว่าเป็นบ้านที่สามารถเปลี่ยนเป็นสถานีตำรวจก็ได้ สถานีดับเพลิงก็ได้ Military Base Agency Base อ่ะก็อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง งั้นเดี๋ยวเราก็ต้องไปดูบ้านหลังใหม่ใน Brookhaven กันเลย ไปดูกันเลยว่าบ้านหลังใหม่นั้น มันมีความพิเศษขนาดไหนนี่เลย ขอไปเริ่มทำการสร้างเลยดีกว่านะ โอ้โหทำไมเซิร์ฟที่พี่นิวอยู่ ถึงไม่มีใครแบบว่าสร้างบ้านหลังใหม่เลยเหรอ ขอสร้างตรงบ้านหลังที่ 12 กันแล้วกันนะ ไหนลองเลื่อนลงดูซิว่าบ้านหลังใหม่นั้นมันเป็นยังไง บ้านหลังใหม่คือบ้านฟรีนะทุกคนนะ บอกก่อนนะว่ามันคือบ้านฟรี คือตอนนี้ก็กำลังกดสร้างนะ โอ้โห ทุกคนนี่มันบ้าน โอ้โห บ้านก็ใช่อยู่ แต่ว่าถ้าเกิดเรากดสร้างเนี่ย รูปแบบตั้งต้นเนี่ย ก็จะเป็นสถานีตำรวจนั่นเองนะ คือจะบอกว่านี่คือสถานีตำรวจที่ใหญ่กว่าตรงใจกลางเมือง Brookhaven อีก ขอลองเปลี่ยนสีนะทุกคนนะ สมมุติว่าเปลี่ยนเป็นสีชมพูฟุ้งฟิ้งเลยมันเปลี่ยนยังไงอะคือตอนนี้พี่นิวก็เปลี่ยนสีแล้วนะ ปรากฏว่า มันก็แทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะทุกคนนะ อันนี้คือปุ่มอะไร โอ้ แค่ประตูทางเข้าก็อลังการแล้วทุกคน แล้วก็จะสังเกตว่ามีเป็นโลโก้สถานีตำรวจ police ด้วยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปในตัวบ้านกัน พอเราเข้ามาในตัวบ้านแล้ว ถ้าเกิดเราไม่อยากให้ใครเข้ามาเราก็ทำการกดปิดแบบนี้ ซึ่งมันดูอลังการมากๆเลย และนี่ก็คือบ้านหรือเปล่า หรือว่าต้องเรียกว่าสถานีตำรวจ ลองเข้าไปแล้วกันเฟิร์พอเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นถึงตู้โค้กไม่ใช่ ก็จะเห็นโต๊ะทำงาน ซึ่งโต๊ะทำงานเนี่ยเป็นโต๊ะทำงานที่ดูไฮเทคมากๆเลยทุกคน เห็นไหมว่ามันมีปุ่มนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย ทุกคนคิดว่าบ้านหลังเนี้ยมันจะมีความลับอะไรไหม ใต้โต๊ะมีอะไรให้เรากดปะเนี่ย เผื่อแบบว่ามันมีความลับอะไร แต่ที่รู้คือมีตู้โค้กคือชอบมาก แล้วพอเดินมาตรงนี้เราก็จะเจอกับพวกอาวุธ ซึ่งแน่นอนอาวุธเนี่ยเราก็สามารถหยิบมาใช้ได้เลยนะ เพราะว่ามันคือสถานีตำรวจนั่นเอง แล้วพอเดินเข้ามาอีกหน่อย ก็เจอกับโลโก้ตำรวจอันสวยงาม แล้วก็จะมีที่นั่งพัก เหมือนกับว่าเนี้ยเป็นสำนักงานตำรวจนะทุกคน มันไม่ใช่แนวโรงพักและมันเป็นสำนักงานตำรวจ เฮ้ยทุกคนสังเกตไหมว่าปุ่มไฟเนี้ยเป็นสีน้ำเงินแปลกดีนะ ถ้าเกิดเรากดอ๋อ เหมือนกับว่าเป็นสัญญาณเตือนงั้นเหรอเนี่ยเห็นไหมจะเห็นว่าไฟตรงเนี้ยมันก็จะกระพริบกระพริบนะ มันกระพริบแค่ด้านในหรือเปล่า หรือว่ามันกระพริบด้านนอกด้วย อ๋อ นี่ไง มันก็กระพริบด้านนอกด้วยทุกคน เฮ้ย มันดูแบบอลังการดีอะแล้วพอเดินเข้ามาอีกหน่อยนึงก็เจอกับอาวุธอีก โอ้โห สมกับเป็นสำนักงานตำรวจจริง ๆ แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นแผนที่โลกนะ มันดูสวยดี แล้วตรงนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานอีก ตรงนี้เหมือนกับว่าเป็นโต๊ะทำงานของเจ้านายเลยนะ อยู่ตรงนี้ โอ้ มีแบบว่ามีเครือข่ายเซิร์ฟเวอร์ด้วยอะมันดูเป็นสำนักงานตำรวจที่ดูไฮเทคจริงๆนะ งั้นเดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างกันดีกว่าทุกคนนะ พอเราเดินลงมาเนี่ย เราก็เจอกับอาวุธอีกแล้ว ตรงด้านล่างเนี่ยมันก็จะมีเป็นห้องขังนะทุกคนนะ ซึ่งเราก็โอ้โหเดี๋ยวนะ เสียงเปิด เสียงเปิดคือดูน่ากลัวมากทุกคนเนี่ยเสียงเปิดเสียงปิดดูน่ากลัวมากก็ลองเข้าไปกันดูนะก็ประมาณนี้เหมือนกับว่ามีห้องขังนักโทษอยู่ตรงชั้นใต้ดินส่วนห้องนี้คือห้องอะไรเหมือนกับว่ามันเป็นห้องโล่งๆนะแล้วก็มีเหมือนเป็นที่นอนปูไว้ตรงพื้นแบบนี้ลองเข้าไปในนี้กันโอ้โห คือตรงเนี้ยมันเป็นลานกว้างๆเลยทุกคนเหมือนกับว่าเป็นลานจอดรถอย่างนั้นเหรอลองเปิดดูนะฟึบ โอ้โหมีที่เปิดแบบนี้เลยเหรอว้าวอย่างแท้เลยครับนอนๆเราก็สามารถเอารถตำรวจเนี่ยลงไปจอดตรงนี้ได้ซึ่งมันเปรียบเสมือนว่าตรงเนี้ยมันเป็นโรงรถนั่นเองนะแล้วดูเหมือนกับว่ามันเป็นโรงรถที่สามารถจอดรถได้ประมาณ50คันเดี๋ยวเราเดินกลับเข้าไปข้างในกันพอกลับเข้ามาข้างในเนี่ยเราก็จะมาเจอกับห้องนี้ซึ่งห้องนี้เนี่ยมันคือห้องสอบสวนทุกคนเหมือนกับว่าเป็นห้องสอบปากคำผู้ร้ายอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราอยู่ด้านในเนี่ยเราจะมองไม่เห็นข้างนอกโอ้โหจะบอกว่าทำเสมือนจริงมากแต่ถ้าเกิดเราไปอยู่ด้านนอกนะแล้วเราก็เข้ามาในห้องนี้เราก็สามารถมาเฝ้ามองดูได้จะเห็นว่าด้านนอกเนี่ยสามารถมองเข้าไปในห้องนั้นได้แต่ว่าในห้องนั้นเนี่ยไม่สามารถมองออกมาข้างนอกได้นี่แล้วก็จะมีกล้องตั้งไว้แบบนี้เอาไว้อาจเวลาแบบว่าผู้ร้ายเนี่ยให้ปากคำนั่นเองโอ้โหสุดยอดเลยว่าแต่บ้านหลังนี้มีตู้เซฟหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องไปหากันจะเห็นว่ามันมีอันนี้ให้เราแบบไต่ขึ้นไปด้วยก็เดี๋ยวไปดูกันอ๋อมีเป็นเฮลิคอปเตอร์ถ้าเกิดใครเติม game pass ติดดาวเนี่ยก็สามารถแบบว่าเข้าไปขับเฮลิคอปเตอร์ได้เลยตรงนี้ก็จะเห็นว่าตรงนี้มันก็จะมีเฮลิคอปเตอร์นะก็อย่างที่บอกนะว่าบ้านหลังนี้มันสามารถเปลี่ยนได้หลายแบบนอกจากสถานีตำรวจแล้วก็ยังสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้ทุกคนคือตอนนี้มันเป็นสถานีตำรวจใช่ไหมต่อไปก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น Fire Department กันแล้วกันนะหรือว่าสถานีดับเพลิงลองเปลี่ยนดูพอเปลี่ยนปุ๊บ หันหลังกลับมาจะเห็นว่าสีกำแพงเปลี่ยนโลโก้ตรงนี้เปลี่ยนเดี๋ยวไปดูหน้าบ้านกันนี่ก็จะเห็นว่าเปลี่ยนไปเลยทุกคนจะบอกว่าประตูเปิดปิดเนี่ยมันก็เหมือนกันนะเหมือนกันเลยอะเดี๋ยวเราลองเข้ามาดูกันอันนี้ก็จะเป็นสำนักงานดับเพลิงนะทุกคนคือรูปแบบมันเหมือนกันเลยเนี่ยเปลี่ยนแค่โลโก้อะเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันโอ้โหข้างในก็ไม่ค่อยเหมือนนะการจัดวางข้างในไม่ค่อยเหมือนอันนี้เหมือนกับว่าเป็นห้องประชุมสังเกตไหมว่าตรงนี้จะเป็นไม้อะสวยมากเลยอะแล้วพอเดินเข้ามาอีกก็จะเจอกับโต๊ะทำงานซึ่งโต๊ะทำงานคล้ายๆกับสำนักงานตำรวจเลยที่มันมีไฟตรงนี้แต่ว่าสำนักงานตำรวจจะเป็นไฟสีเขียวใช่ไหมมันก็ให้อารมณ์คล้ายๆกันนะทุกคนมันคล้ายๆกันนะแต่ว่าสำนักงานดับเพลิงเนี่ยก็จะเป็นปุ่มสีแดงนี่แล้วคันนี้ก็จะเป็นไฟแจ้งเตือนสีแดงในขณะที่สำนักงานตำรวจนั้นน่ะเป็นไฟแจ้งเตือนสีน้ำเงินใช่ไหมแต่ว่านี้สีแดงพอลงมาด้านล่างแล้วก็เจอกับตู้โค้กแล้วทุกคนมีตู้โค้กทุกสำนักงานเลยปะเนี่ยนี่ก็จะเป็นแบบว่าเปนอนนะ สำหรับพนักงานจะสังเกตว่าสำนักงานดับเพลิงเนี่ยจะมีที่นอนเยอะเพราะว่าเวลาไฟไหม้เนี่ยพนักงานก็ต้องแบบว่าเตรียมพร้อมตลอดเวลานะก็เลยมีที่นอนเยอะส่วนห้องนี้ก็จะเป็นโรงรถเหมือนกันอันนี้คือรถตำรวจที่พี่นิวจอดไว้ตอนแรกแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวก็จะมีแบบห้องครัวด้วยนะเพราะว่าพนักงานดับเพลิงนี่คือแบบกินนอนอยู่ที่นี่เลยไงก็จะมีห้องครัว รถดับเพลิงเราคันใหญ่ขนาดนี้สามารถเข้าไปได้ไหมก็น่าจะได้แหละก็ได้นะทุกคนนะคือประตูมันใหญ่ไงเราสามารถเอารถเดี๋ยวนะได้หรือเปล่าและตอนนี้รถดับเพลิงเราก็ทำการขี่รถตำรวจไปเรียบร้อยแล้วซึ่งจะบอกว่ารถดับเพลิงเนี่ยสามารถเอามาจอดตรงนี้ได้นะทุกคนนะเอามาจอดข้างล่างนี้ได้แต่ว่ามันก็อาจจะดูคับแคบนิดนึงส่วนในสิ่งเหลืองนี้ไม่แน่ใจว่ามันคือสายเติมน้ำหรือเปล่าหรือว่าสายอะไรเหมือนกันสามารถเอามาต่อกันได้ไหม เหมือนกับว่ามันทำเป็นเหมือนแบบว่าสายเติมน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคนนะส่วนด้านบนนี้ก็เหมือนกันนะก็เหมือนกับว่าสามารถเอาเฮลิคอปเตอร์ออกมาได้แต่ว่ามันก็จะเป็นเฮลิคอปเตอร์ของหน่วยดับเพลิงนั่นเองเอาต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันอันต่อไป sheriff หรือว่าบ้านของมือปืนนั่นเองอ่ะลองดูกันโอ้โหนี่ตอนนี้พี่นิวกดเปลี่ยนเป็นบ้านของมือปืนแล้วนะก็จะเห็นว่าสีตัวบ้านเนี่ยมันก็เปลี่ยนนะแล้วก็โลโก้ก็เปลี่ยนเป็น sheriff แบบนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันอ่ะพอเข้ามาปุ๊บโอ้โหแบบโต๊ะทำงานนี่คือเหมือนสำนักงานตำรวจเลยทุกคนมันต่างจากสำนักงานตำรวจยังไงเนี่ยพอเราเดินเข้ามานี่คือรูปแบบนี่คือเหมือนกันเดะเลยไหนเราลงไปข้างล่างซิโอ้โหพอลงมาข้างล่างก็มันเหมือนกันเกินไปหรือเปล่าเนี่ยพี่นิวว่ามันอันเดียวกันเลยนะเนี่ยนี่ว่าเราก็เปลี่ยนเป็นสำนักงานมือปืนแล้วนะนี่ไงมันก็จะมีคำว่า sheriff ตรงเนี้ยแปลว่าเราเปลี่ยนแล้วแหละต่อไปเป็นหน่วยงานทหาร military อ่ะไปเปลี่ยนมันก็จะเป็นสีเขียวนั่นไงพี่นิวว่าแล้วมันต้องเป็นสีเขียวตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นหน่วยงานของทหารแล้วนะจะสังเกตว่าบ้านเรามันก็จะกลายเป็นสีเขียวแบบนี้เลยแล้วก็เฮลิคอปเตอร์ก็ต้องเป็นสีของทหารนั่นแหละทุกคนเฮลิคอปเตอร์เปลี่ยนตามบ้านนะแล้วก็โลโก้เป็นรูปดาวแบบนี้เป็นสัญลักษณ์ของค่ายทหารนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันพอเรามาดูด้านในก็จะเห็นการจัดวางที่เปลี่ยนไปนะคือตรงเนี้ยมันไม่ใช่ตู้โค้กนะแต่พอพี่นิวไปกดปุ๊บพี่นิวกลับได้โค้กมากิน <laughs> เอาใหม่นะเนี่ยกดตรงตู้นี้กลายเป็นว่าเราได้โค้กมากินส่วนไฟของหน่วยงานทหารเนี่ยก็จะเป็นไฟส้มๆแบบนี้นะหลังจากที่เราเจอไฟสีน้ำเงินเจอไฟสีแดงแต่ว่าของทหารจะเป็นไฟสีส้มแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกันด้านล่างเป็นยังไงอู้ด้านล่างก็เจอกับอาวุธแต่ว่าทุกคนสังเกตไหมว่ามันก็จะเป็นปืนแบบทหารน่ะอาวุธก็จะเป็นอาวุธแบบทหารอะไรอย่างนี้คือแบบเยี่ยมยอดแล้วด้านล่างเนี่ยก็มีเป็นห้องขังเหมือนกันนะส่วนห้องนี้ก็เหมือนกันเป็นห้องโล่งๆแล้วก็มีห้องสอบปากคำเหมือนกันนะทุกคนนะโอเคเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าแตกต่างกันที่สีตัวบ้านแล้วก็โลโก้เท่านั้นอ๋อแล้วก็เราสามารถปีนขึ้นไปบนนี้ได้ด้วยนะทุกคนนะของทหารเนี่ยก็จะมีหน่วยซุ่มนะนี่เหมือนกับว่าคอยดูลาดราวอะไรอย่างนี้ซึ่งปืนเนี่ยก็เป็นปืนที่สามารถใช้การได้จริงนะนี่รู้สึกว่าจะมีที่ซุ่ม2ที่นะนี่ตรงด้านหลังก็มีนะนี่ตรงด้านหลังบ้านก็มี3ที่เลยก็ว่าได้นะของทหารนี่มีที่ซุ่ม3ที่เลยตรงนี้ก็มีตรงหน้าบ้านมีอีกที่หนึ่งอันสุดท้ายหน่วยงานเอเจนซี่ซึ่งเป็นหน่วยงานที่อยู่คู่กับ Brookhaven มานานแสนนานและนี่ก็คือหน่วยงานเอเจนซี่ โอ้โห เดี๋ยวนะ พอเราเปลี่ยนเป็นหน่วยงานเอเจนซี่เนี่ยเสียงหลอนๆมันเริ่มมาแล้วทุกคน ทุกคนคุ้นโลโก้นี่ไหมโลโก้เอเจนซี่มันคือโลโก้ที่เราคุ้นเคยนั่นเอง เดี๋ยวขอดูเฮลิคอปเตอร์ของหน่วยงานเอเจนซี่ซิเป็นยังไง อ๋อ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้ แล้วก็มีโลโก้เอเจนซี่แปะอยู่ตรงฮอนะ แล้วก็ด้านบนเนี้ยเหมือนมีรหัสลับอะไรก็ไม่รู้นะ เข้าไปในตัวบ้านกันดีกว่า ว้าว พอเราเข้ามาเนี่ยมันก็มีความแตกต่างอยู่นะอ๋อแล้วก็ตรงนี้ประตู สังเกตไหมว่านี่คือสัญลักษณ์คล้ายๆตรงหน้าบ้านเลยอะหรือว่ามันคือสัญลักษณ์ประตูงั้นเหรอ แล้วก็หน่วยงานเอเจนซี่เนี่ยไฟสัญญาณเตือนเป็นสีเขียวทุกคนนะ ไฟสัญญาณเตือนของหน่วยงานนี้เป็นสีเขียว ส่วนประตูนี้คืออะไร อ๋อ เงินทั้งนั้นเลย อย่าบอกนะว่านี่คือตู้เซฟอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวนะ ใช่เหรอ อย่าบอกนะว่านี่คือที่เก็บตังค์หรือที่เรียกว่าตู้เซฟ เอาแหละ เดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่างกันดีกว่า ซึ่งด้านล่างแตกต่างกันทุกคน คือแตกต่างนะอ่ะเข้าไปในห้องนี้กันวู้เฮ้ย เดี๋ยวนะ เหมือนกับว่าเขาอะไรเนี่ยเหมือนเป็นตู้ทดลองเลยเฮ้ย เนี่ยแล้วเราก็สามารถเข้าไปยืนในนี้ได้ หรือว่าหน่วยงานเอเจนซี่กำลังทดลองอะไรอีกแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวนะ เหมือนกับว่ามีซอมบี้นอนอยู่ด้านในตรงนั้นเห็นไหมทุกคน ด้านล่างก็มีซอมบี้นอนอยู่ด้านใน เหมือนเก็บร่างคนไว้อะ <laughs> ออกไปดีกว่า มาดูห้องนี้กัน ห้องนี้ โอ้โห ก็จะมีเตียงนอนพยาบาลแบบนี้ แล้วก็มีเตียงผ่าตัดแบบนี้ พอเราออกมาหน้าบ้านนี่คืออะไรเนี่ย ตำรวจมาทำไม อันนี้มันหน่วยงานเอเจนซี่แล้วคือตำรวจมาเต็มหน้าบ้านเลยเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ปิดบ้านเลยนี่ปิดบ้านไม่ต้องเข้ามานะจ๊ะ อันนี้คือหน่วยงานเอเจนซี่จะเห็นว่าตรงเนี้ยมันมีเหมือนเป็นรอยระเบิด ถ้าเกิดเราเอาระเบิดไปวางแล้วจุดจะเป็นยังไงมาดูกันปึ้ม มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เดี๋ยวเราลองใช้ที่นอนมุดดูแล้วกันเนาะว่ามันคืออะไรอ่ะเข้ามาอ้าวมันก็เป็นโรงรถนี่หว่า <laughs> พอเราเดินมาตรงเนี้ยจะสังเกตว่ามันมีเหมือนเป็นน้ำอะไรเขียวๆก็ไม่รู้อะคือหน่วยงานเอเจนซี่นี่คือมันต้องมีความลับไหมอะมันเป็นหน่วยงานที่มีความลับสุดๆเลยนะใน Brookhaven เนี่ยแล้วก็สังเกตว่าตรงเนี้ยมันก็จะมีเหมือนกับว่าเป็นโรงอยู่นะนี่เราสามารถลงไปนอนได้ แล้วก็สังเกตไหมว่าในโรงเนี่ยมันก็มีน้ำเขียวๆเหมือนกัน แต่ความลับในบ้านหลังนี้มันจะมีอะไรอีกไหมตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่รู้คือบ้านหลังนี้มันสนุกตรงที่ว่าเราสามารถเปลี่ยนได้หลายรูปแบบนั่นเอง สนุกมากเลยทุกคน ก็ลองเข้ามาเล่นกันดูนะ กับบ้านหลังใหม่ใน Brookhaven บอกก่อนนะว่าเป็นบ้านฟรี แล้วก็เป็นบ้านที่ดีมากๆเลย เพราะว่ามีอะไรให้เราเล่นเยอะมาก วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆแต่ก่อนจะไปจะบอกว่ามันมีตู้เซฟลับอีกที่หนึ่งทุกคน ก็ทำการวิ่งเข้าไปตรงโรงรถตรงนี้นะ แล้วก็ทุกคนมาตรงนี้ นี่กำแพงตรงนี้ แล้วก็กดเข้าไปนั่นไง เราเจอแล้วโอ้โหในที่สุดอ้าวเฮ้ยปิดไวเหลือเกินเดี๋ยวนะ มันก็ปิดไวเกินอ่ะ นี่ตู้เซฟซ่อนอยู่ตรงหลังกำแพง ตรงโรงรถตรงนี้ ก็นั่นแหละทุกคนมันใช่ตู้เซฟไหมใช่เลย นี่บอกเลยนะว่าไม่ใช่มีคนเอามาวางนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นหน่วยงานอื่นล่ะ ดูซิว่าตู้เซฟเนี่ยมันจะอยู่ตรงเดียวกันไหมคิดว่าน่าอยู่ตรงเดียวกันนะ อยู่ตรงเดียวกันทุกคน ต่อให้เราเปลี่ยนเป็นหน่วยงานไหน อุ้ยโห ประตูปิดไวจริงอะตู้เซฟเนี่ยมันก็อยู่ตรงหลังกำแพงตรงโรงรถแบบนี้เหมือนกันนะ โอเค เราเจอตู้เซฟแล้ว
No, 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 no.
Maybe someday you'll have it your way.